เออ ขอแบนเน่หน่อยดิเพื่อน
เดี๋ยวพี่ถามให้นะรอตื่นสามสามพันแล้วได้เลยหรือเปล่าพี่รถอะพวกเนี้ย
แล้วทำไมไอติมผมแดกไม่ได้อะครับ
มันไม่ใช่ติมกิน
ไม่มันไม่ใช่ไอติมอันนี้มันอีกอันนึงเนี่ยได้เลยแล้วแต่งแต่ง
ไม่กูเป็นไอศครีมอะไอศครีมอะ
ไอศครีม
ซื้อเหมาแล้วคือได้เลย
ผมผมมีสี่อันมันเลยกินไม่ได้เกี่ยวปะ
ไง
พี่พี่เรียกอะไรครับ
คันนี้เหรอ่ะพี่
ใช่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 
พี่ก็ตะบะแตกเข้าไปดิ
เออเหรอให้พี่กินเลยเหรอ
คือของแต่งมันเยอะมากโมเดล
มันกินไม่ได้หว่ะตั้ม
เออใช่ไหม
ไอ้นี่ตั้มจะกินเหรอเอาเฉาก๊วยดิเรียกอะไร
ผมเลขเอ่อเก้าหกแปดครับ
ต้องรอดูประกาศว่าพรุ่งนี้สามพันกว่าบาทนะมันคุ้มคุ้มนะ
เฉาก๊วยเหรอน้ำตาลเยอะปะ
มันเหมือนกัน
ผมอยากได้แบบ no sugar
ชอบอยู่แล้วเฉาน้ำตาลเยอะ
ใช่
อันนี้รถอะไรอ่ะ
สี่
สี่
เขาเพิ่งมาเขา
ไอ้เหี้ยซีวิกซีวิก
ไม่ไม่เอาเอารถโรงเรียนมา
สมองนี่มันต้องเต็มหรือไม่เต็ม
เสียรถโรงเรียนดิ
กลับไม่พอ
สมองมันต้องเต็มหรือไม่เต็ม
มันต้องมันต้องเต็ม
อ่ะเดี๋ยวพี่ดูเลยสิ
ถ้าเต็มมันจะล้ม
แต่งได้ได้หมดเลย
อ้าวผมผมสมองเต็มอะ
part part เยอะมาก
ไม่ล้ม
ของแต่งน่ามีสี่สิบห้าสิบชิ้นน่ะ
หรอแม่งต้องเต็มหรือต้องหมดวะกูก็ไม่รู้นะ
ออยสมองต้องเต็มไหม
ถ้าไม่เต็มสมองจะเออถ้าไม่เต็มก็ไม่เต็มไงเพื่อน
ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลย
เออขอขอ
เฮ้ยอย่าตี
พี่รอดูไฮไลท์นะ
เฮ้ยอย่าตีกู
ทำไมมึง
ไม่ใช่เลย
โปะไม่ใช่เหรอ ออยแล้วออยเสกรถเฮียอะไรมาเนี่ยออย
เฮ้ยใครเสียรถแห่มาซีรีมาขึ้นดิซีรีมาขึ้นดิ มาขึ้นนะพี่เลย
ไอ้บอลไอ้ออยมันเสร็จรถปู่แม็กมา ไอ้เอ็กเอฟพ่อกู ไอ้บอลกูอยากได้กูอยากขับ เอ็ก เอฟ พ่อกู ออยได้ยัง ได้ยังรถอะ เสกมาดิสักอันนึงอะ เสกเฮียแล้วกูจะไปไงเนี่ย
ไอ้ตั้มไปเจอกระดาษคาโนอ้อยมึงเสกดีๆ
ไม่แล้วดูมันเสกมาดิ
อะไรอ่ะ
มันเสกแต่โครงเหล็กให้กูเนี่ย
โอเคเพื่อนโอเค
เอาดีๆดิ เออ แล้วมันขอสี่ที่นั่งเนี่ยมันไปไม่ครบ
เดี๋ยวกู
นีออน
เมื่กี้แหละ
นีออน
เดี๋ยวเดี๋ยวกู
ต้องห้า
เฮ้ยโกโจ
มามาตั้มเดี๋ยวพี่จัดให้
พี่ก๊อฟผมขอ
ห้าขอรถใหญ่
อะไรวะพี่ก๊อฟจะเอาเฮียอะไรออกมาอีกเนี่ย
นั่น แม่ง
เฮ้ยอยากเป็นพวกเท่ๆบ้างอะขอเป็นตัวเท่ๆหน่อยดิไม่เอามันช้าพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟผมอยากเป็นตัวเท่ๆอะพี่ก๊อฟผมอยากเป็นตัวเท่ๆบ้างขอบ้างดิขอเท่ๆหน่อย ผมอยากเป็นตัวเท่ๆไม่ขี่เฮียรถแม่งอย่างช้า
จริงดิ
พี่ก๊อฟไอ้เหี้ยกูบอก <laughs> เอาเท่ๆเอาดีๆดิ เอาเท่ๆเอาเท่ๆนะ
นั่นแหละตัวนั้นแหละเจ้าพี่โห
ได้ได้
เอ้ยขอไปนี่ได้ป่ะเธออ่ะ
พี่พี่มันนานพี่มันช้านะพี่ มามาคันนี้ดีกว่า โอ้ดูมันให้กูเป็นตัวอะไรวะ
เออ
อะไรวะมึงได้เป็นตัวอะไรเจ้ามัน
แม่งให้เป็นตัวไอตัวไอเนี่ยไอตัวที่อยู่กับตัวกากๆอ่ะ
แล้วมึงเอา โอ ซี มาเล่นทำไม
เฮ้ยเฮ้ยออยออยออย โอ ซี อะไรครับ
มึงรู้ไหมว่ามันผิดกฎเนี่ย
โบกให้หรอก
ถ้าเป็นอลาดินเหรอ
ไม่ใช่มันไม่ใช่อะไรดินพี่มันชื่อว่าอะไรมิสเตอร์โปโปเหรอใช่ป่าวะ
มันคือเจ้ามันบู
จอมมันบูมันต้องเป็นสีชมพู
ก็นี่ไงเสื้อชมพู
เสื้อชมพูฮะผมเสื้อฟ้า
อ้าวเออข้างหลังมีกล่อง เจ บี ป่ะ
เฮ้ยพี่พี่ผมรักไอแฮปซีพียูครับ มันหลายปีแล้วนะพี่
เออพี่อยากเห็น
ตอนนั้นเลยไม่รู้จักกัน
ไม่ตั้มตั้มเป่าคุยดิ
คุยอะผมเรียนช่วงมต้นอะมันหายไปหมดแล้ว
งั้นถ้าพี่ซื้อคุยส่งไปให้ตั้มจะเป่าออก stream ป่ะ
ไม่ได้ แล้วเป่าส่วนตัวได้อยู่
ส่งคุยอันนี้ไงโซปราโนไปให้อ่ะ
ผมอยากได้ช่วงนี้ผมผมอินมาอินพวกทำเป็ดแล้ว
กับพวกโอ้โหใหญ่ไปวะ
กับพวกไอ้แซกโซโฟนอ่ะผมอินพวกนั้นแทน
มันสำหรับคนปอดใหญ่หรือว่าตั้มปอดใหญ่ใช่
ใช่ ผมเอามาบะแบกไว้ตรงบ่าผมแล้วผมก็เป่าแป้แป๊ดแป้แป๊ดอะ
ตัวนี้ก็ดีอะ
นี่ผมถ่ายถ่ายพี่ว่าถ้าเกิดผมถ่ายรูปลงเฟซอะคนจะชอบป่ะตัวอย่างเงี้ย
ชอบพี่ชอบเฮ้ย
ชอบพี่ตั้มชอบแน่
ใช่ไหม
ชอบแน่ครับพี่
ชัดว่าผมน่ารักไหม น่ารักไหมอุ้ย เดี๋ยวกลุ่มอีดอก
ดูหน้า
นี่ดูดิ ออยหน้ามึงไม่อินเหรอ
น่ารัก
ตั้มอยู่นี่ตั้มอยู่นี่
เซ็กซี่ว่ะ เนียนเนียนไอบอลกูเป็นเนียนเนียนนะมึงดูดิ ไอบอล ไอบอลกูเป็นเนียนเนียน กูเป็นเนียนเนียนเนี่ย
มึงเป็นตัวในชีวิตจริงอะ
ชีวิตจริงก็เฮียอะไรไอสัตว์กูไม่ได้เป็นอย่างนี้ครับ
ไอ้เชี่ยมิไอ้เชี่ยมิสเตอร์โปโปอ้าวมึงเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
ยูอยากลองขับไหม
ไอ้ลูกไอ้ลูกเล่นไหมภูเมลปาร์ตี้
พี่บอลหนูเอาไปให้น้องลองขับหน่อยได้ไหม
เล่นด้วยปะเอาปะ เล่นไหมล่ะพี่บอลเล่นไหม
ผมครับ
เล่นไหมเล่นไหม
เดี๋ยวพี่ไปหา
เดี๋ยวมันค่าข้าวพี่
พี่ตั้มสวัสดีนะคะพี่ตั้ม
ครับผม
พี่วิสวัสดีครับ
สวัสดีครับเจเลน
เจอกันพี่ลูกเจอกัน
เจอครับพี่
ตั้ม ทำท่าอะไรอ่ะ
ท่าเซ็กซี่ครับพี่
ตัวไอ้ตั้มมันบังหนูเลยอ่ะพี่วีดูดิ
ทำไมเขารีพี่เป็นตัวอย่างนั้น
อุ้ยตัวอะไรเนี่ย
ตัวโคตรใหญ่
ก็ผมเองไง
อุ้ยหล่อบอล
ไม่เขารีเหมือนเหมือน โอ ซี เลย
หน้ามึงได้ปะทำหน้าอย่างเงี้ย
ถ้ามึงทำเหี้ยอะไร
น่ารักปะ
น่ารัก
ปัญญาอ่อนเดี๋ยวเหี้ย
เดี๋ยวอะไรมาดูดิติ๊ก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 
เอาเยอะเยอะตามอาตามตามมาตามมา
ถุยพ่อหมด ไอ้เชี่ยเดี๋ยวน้ำลายเปื้อนเฮ้ย
น่ากลัว
เราไปเดี๋ยวเราไปเล่นเราไปเล่นกันดีกว่า
แล้วมันมีใครสรุปไอ้เหี้ยไหนเข้าเข้าลงเข้าเทีย
เคยเล่นบ้างเนี่ย
การเดโพไอ้นุเนี่ยเรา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 ได้ได้ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเทพันแซดเทพันแซดเดี๋ยวกูช่วยไหม
พันแซดเลยฮะเข้าดิไม่ได้เข้าเทียนี้นานแล้ววะ
Switched.
ซีพี่พี่มีเทียนไหมอ่ะ
โดนรียศอ่ะ
เข้าดิครับ
ไม่แล้วใครให้ยศได้บ้างอ่ะ
ผมให้ได้เพราะผมยศใหญ่
พันแซดอ่ะส่งมาให้พี่ดิตั้ม
พันแซด ดอท ที อาร์ ดอท คอม
เออส่งมาให้หน่อยเออเออ
ตั้มตั้มให้ยศหน่อย
ตั้มพี่ขอถ่ายรูปลงหน่อย
ถ้าพูดไม่ฟังแบบนี้
ไหนวะออย
เนี่ยห้องเด็กใหม่อ่ะ
User was moved to your channel.
ใครพูดนะลืมวิธีใช้แล้ว
นางออย
แมวมายืนข้างหลังพี่แล้วโดนบัง
นี่ใครบอลปะ
ว่าไงยืนเล่นใช่
พี่บีพี่ห้ามใช้เสียงสองคุย
ใส่ก่อนทำไม
ขอโทษครับขอโทษครับพี่
ฮะมึงใครเนี่ย
Wake up.
เบียร์มาเล่นกับพี่ดิเบียร์มาเล่นด้วยกันดิเบียร์มาเล่นด้วยกันผมไม่ปาร์ตี้อ่ะเบียร์
เปียกเปียกไหนครับ
มึงชื่ออะไร
ผมเหรอ
เออมึงอะมึงอะมึงอะ
ไอ้เหี้ยอ้วน
ฮะ
Wake up. Hey, wake up.
พ่อมึงอะไอ้เหี้ย
Sound resumed.
โห
เล่นด้วย
เออมาพันแซดดอทเฮเข้ามาเทียพันแซดดิเออเข้ามา
เทสเทสนี่เลยเหรอ
เทียเทียหลัก
มีประเด็นไหม
เทียตำนานเทียตำนาน
ผมชื่อใจนะครับพี่
เด้งหน่อยเด้งหน่อย
เล่นเล่นไหมเล่นไหมเข้าพันแซดมา
ยศด้วย
นี่แหละครับอันนี้พี่คือใครอ่ะ
กูคือพ่อง
ฮัลโหลขอยศหน่อย
เฮ้ยแป๊บนึงดิ
มึงจะเอากูเวลามึงก้าวลากูใช่ไหมฮะก้าวลากูใช่ไหมก้าวลากูใช่ไหมไอ้สัตว์ก้าวลากูใช่ไหมไอ้สัตว์
เกมซื้อมาโคตรแพงมันเกมแล้วเท่าไหร่วะไอเกม
ก้าวลากูใช่ไหมก้าวลากูใช่ไหมไอ้สัตว์อุ้ย
ไอสัตว์ตัวกูใหญ่กูกูตัวกูไม่ตายหรอกไอ้น้องแล้วไอ้บอลมันไม่เข้าเทียร์ออย
อยากให้ผมลองปะ
อยู่นี่ไงพี่บอลมันอยู่
ชวนชวนไม่ได้ครับ
ฮัลโหลครับพี่ทำไมตัวพี่อ้วนจังเลยอะ
ตัวพี่อ้วนแล้วแล้วแล้วน้องมีปัญหาพี่ปะล่ะ
ทำไมแล้วมีปะล่ะมีปะล่ะ
มีปัญหาปะล่ะตัวกูอ้วนอ่ะน้องจบแค่นั้นแหละ
เยอะเลยล่ะ
พี่พี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสุดหล่อ
ครับพี่เอาไม่ขนาดนั้นครับ
มาเดินหล่ออะไรแถวนี้น่ะโอ้
อ๋อเดินข้างพี่ตั้มครับ
ใจละลาย ไอเดินข้ามตั้มอ่ะเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน
เป็นมือขวาครับ
อ๋อเป็นมือขวาเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
ผมขอโทษครับพี่
นี่หน่อยครับ นิดหน่อย
User was moved to your channel.
พี่ผมให้ไปแล้ว
ขนาดตัวอ้วนอย่างนี้ยังหล่อเลยนะครับพี่
ใช่เหรอ
ชะมัดเลยอ่ะ
ส่งไอพีมาไว้
ใช่ใช่ครับ ผมเห็นแววตาข้างในพี่มันฟ้องครับ
เฮ้ยขอบคุณมากน้อง
ส่งนายโคตรแบบว่าเนี่ย
มาไอ้ตั้มมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด้วย
แชมป์อะ
ไป
นายนายเราไม่ได้คุยด้วย
เดี๋ยวเข้ามาดิเปียก
ดึงดึงดึง
เปียก
ดึงรู้มาดิเออมึงเอามาดิมึงเอามาดิไอ้เปียกเอามาเอามาเลยไอ้เชี่ยเปียกอะตัวงูเอามันมา
ไอ้เปียก
เช้งมา
พี่วี่ ไอ้เมียบอลมาเล่นเลยนะ แค่นั้นแหละทีม
เอามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
งานกูอะ